สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ นี่ครับผม มหาเวทผนึกมาร เล่มที่ 15 นะครับ เล่มล่าสุด อันนี้ผมก็ สั่งไปกับทาง เว็บของสยามอินเตอร์นะครับ เขาก็จะแถมโปสการ์ดมาให้ผมด้วย นี่ 2 ใบนะ เป็น 2 ใบที่ เท่มากนะครับ สวยดี แล้วก็ limited นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ อันนี้ผมแบบ พอเห็นเขาโพสต์ในเพจ Facebook ผมก็รีบกดเข้าเว็บเลย แล้วก็รีบไปสั่งเลย <laughs> กลัวจะไม่ทันนะครับ ก็ อันนี้เป็น แพนด้านะครับ แล้วก็อิตาโดริยูจินะครับ สำหรับใบนี้ วางไว้นี่ก่อน แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น เกโทนะครับ แล้วก็อาจารย์โกโจนะครับ แล้วก็อิตาโดรินั่งแบบ นั่งซึมอยู่ แต่ผมชอบ ใบนี้มากเลยว่ะ แม่งเท่มากเลย ก็เขาก็แถมมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ห่อ bubble มา ไม่ได้ให้ซองสำหรับใส่โปสการ์ดมานะครับ แม่งให้มาอย่างเงี้ย ผมแกะออกจาก bubble อ่ะ เนี่ย มาเป็นอย่างนี้เลย แทนที่เขาจะแบบ ใส่ซองให้เราหน่อยเนาะอะไรเนี้ย ใส่ซองในการเก็บรักษาให้เราหน่อย แม่งให้มาอย่างนี้เลย แต่ก็ดี ขอบคุณที่แถมมาให้นะครับ <laughs> โอเค แล้วก็ ตัวเล่มนะครับ ก็เป็นมาฮิโตะนะครับ กำลังเจ็บมืออยู่ กำลังร้องโอดโอยเพราะว่าเจ็บมือ <laughs> นะครับ นี่มาฮิโตะนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ สันปก โอเค เดี๋ยวแกะดูข้างในกันครับ อันนี้ผมก็แกะออกมา จากซีลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปกสวยดีนะ โอเค ข้างใน เดี๋ยวแกะ นี่ทีละขั้น ปึ๊บปึ๊บ ดูปกก่อน ปกนอก อย่างนี้ ดูสันอีกรอบ กล้องแม่งก็ไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยกูเลย นะครับ มาดูข้างในกัน ปกใน เฮ้ย เป็น แพนด้าใส่แมสด้วย <laughs> นะครับ ผมอยากอ่านต่อแล้วว่ะข้างหลัง จบจากเล่ม14แบบ อยากอ่านต่อมากเลยนะครับ โอ้แต่ผมได้ตำหนิว่ะดูดิ โอ้เล่มนี้มีตำหนิอ่ะ กล้อง อุ้ยอุ้ย ชัดไหม นี่ดูดิมีตำหนิตรงสันตรงเลข15ทุกคน โอ้โหเหมือนมันเป็นรอยถลอกตรงเนี้ยเนี่ย โอ้ได้โอ้โหตำหนิว่ะ แต่ก็ช่างมันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ใส่ปกนอกสวมอยู่ดีโอ้โหแต่เจอตำหนิแล้ว นี่นะครับ ข้างในเล่มก็เป็นเมงูมินะครับ ใช่ไหมใช่เมงูมิไหมวะ เมงูมิแหละ นะครับ นี่ แนะนำตัวละคร ก็มาฮิโตะนะครับ ตัวที่ขึ้นปก สุคุนะอิตาโดริ โกโจ นะครับโนบาระ เมงูมิ ก็ กี่ตอนวะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตอนนะ ผมชอบสไตล์การตั้งชื่อตอนของ มหาเวทมากเลยคือไม่ต้องคิดชื่อตอนให้แม่งยุ่งยากเลยคิดชื่อตอนมาตอนเดียว แล้วก็ใส่ไปเลยเนี่ย <laughs> ใส่ไปเลย เนี่ยอุบัติการ ชิบุยะ44 45 46 47คิดชื่อมาตอนเดียวไล่ได้ยาวเลย ดีมาก ไม่ต้องเปลืองชื่อตอน นะครับไม่ต้องเปลืองชื่อตอน ข้างในก็ จริงๆข้างในผมไม่ค่อยอยากจะให้ดูหรอกเพราะว่า อยากให้ซื้อมาอ่านเองอ่ะเอ้ยหลบหลบหลบ พอแล้วข้างในไม่ต้องดูเยอะหรอก เดี๋ยวจะเป็น spoil นะไปซื้อมาอ่านเองดีกว่าหนุกกว่าเยอะ ผมก็ไม่อยากจะเปิด spoil ตัวเองด้วย นะครับ อุ้ย อ่ะพอละ โอเคครับผมก็แค่นี้แล้วกัน นะครับคือผมก็ไม่อยากเปิดภายในเล่มให้ดูเยอะหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil คนดูด้วยนะครับแล้วก็มันจะเป็นการ spoil ตัวผมเองด้วย เพราะว่า ผมก็ยังไม่ได้อ่านเลย นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดไปทีละหน้าทีละหน้าแล้วก็ค่อยๆเสพไป นะจะได้สนุกกว่า ก็ทางที่ดีก็ไปซื้อมาอ่านเองนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเล่มที่15นะครับผมก็ไม่รู้ว่าตามร้านหนังสือการ์ตูนทั่วไปเขาจะแถมโปสการ์ดให้หรือเปล่านะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะผม ไปแล้วครับ